เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok Idle Adventure Plus นะครับผม วันนี้มาบอกเรื่อง Artifact นะครับผมว่ามีของอาชีพไหนดีบ้าง gen ไหนบ้างนะครับ อ่ะ ตอนนี้แพ็คไหนเติมคุ้มก็เป็นในส่วนนี้เลย นี่ครับ เจ้าถุง สี่จุดเก้าเก้า นะครับผม อันนี้เติมไปจะได้พันดอลลาร์ เอ้ยพันทอง เอ้ยดอลลาร์มันคนละเกมขออภัยครับ พันทองแน่นอน แต่ว่ามันจะมีโอกาสสุ่มด้วยนะ ออกออกพันเจ็ดพันแปดก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็สามารถจัดได้สำหรับคนที่ขาดทองนะครับ อ่ะแล้วเรื่อง gen นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออให้เครดิตคุณวรันยูเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมีขึ้นให้ก่อนเลยนะครับ เพราะหมีก็เอาข้อมูลของแกมานะ เพราะว่าส่วนใหญ่บางคนก็ไม่ได้เข้าบอร์ดเขาก็ไม่รู้อะเนาะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึง skill Wizard ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ นี่ อันนี้ไม่ใช่นี่นี่อันนี้ครับนี่ ก็จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าซื้อแค่ เออใช้แค่สองดาวก็พอเพื่อนๆก็สามารถซื้อในร้านค้าได้เลยครับ ก็ Wizard มันก็สบายดีไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ เอ่อนี่ครับ ซื้อแค่สองดาวนี่ก็ใส่ได้เลยเนี่ย <laughs> แบบสบายๆเลยครับ แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบกะว่าอยากจะได้ Soul Strike แรงใช่ไหมครับ ก็ต้องไปในส่วนสี่ดาวกับห้าดาวนะครับ ห้าดาวนี่คือ damage เดี่ยวที่แรงน่าจะต้นๆของเกมเลยมั้ง เดี๋ยวอนาคต Knight จะแรงกว่านะครับ แต่ว่าในส่วนตอนนี้ Wizard ก็ถือว่าแรงมากนะ ในส่วนในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับ ก็สามารถจัดได้เลยครับ gen สี่ gen เอ่อ gen หนึ่ง แต่ว่าเป็นในส่วนสี่ดาวห้าดาวครับ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดคนที่มีงบน้อยจริงๆก็อย่างที่หมีบอกก็ใช้แบบสองดาวสามดาวแบบหมีก็ได้แลกฟรีอ่ะแค่เผามันก็ตายหมดแล้วอะแบบง่ายๆอ่ะจบไปในส่วน Wizard นะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตไล่คนไปเลยแล้วกัน อ่ะต่อไปเป็นในส่วนเสกนะครับผม gen หนึ่ง artifact ที่แม้แต่ด่านที่ใส่ก็ไม่ใช่ skill ที่บัน buff นะครับ ระดับความเก่งคะแนนห้าดาวเลย ก็เป็นในส่วนตามรูปเลยนะครับ ผมเจอต่างเสกอยู่สองคนที่มี flag ห้าดาว แต่ไม่มีใครใช้ skill ได้รับ buff จาก flag เลยสักคนอาจเพราะ combo พื้นฐานที่เสกทุกคนชอบใช้มันดีกว่าพวกนี้มั้ง ก็คือ เขาให้คะแนนเต็มที่หนึ่งดาวนะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่าก็ ถ้าเกิดสมมติมาในรูปแบบที่ว่ายังไม่มีใครให้ข้อมูลแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปเปิดแล้วกันครับ เอาไปไปเปิดอาชีพที่ชัวร์ๆก่อนแล้วกันประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน Knight Gen หนึ่งนะครับ Artifact นะ พี วี พี พี วี อี ได้แค่สอง สองดาว แต่ว่า พี วี พี ห้าดาวเลยนะครับ ก็ Knight มันก็เริ่มเก่งแล้วแหละ แม้ว่า หนึ่ง สาม จะหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลย แต่ สี่ ดาวมีประโยชน์สุดๆไปเลยครับ เพราะมันทำให้เอนดูต้านทานสถานะไม่โดนใบ อันนี้เป็นในส่วน Gen หนึ่ง สี่ ดาวนะทำให้ตัวตัวในทีมสามารถจ่าย skill ได้ครบด้วยนะครับโหดมากใน พี วี พี ส่วนใน พี วี อี skill โจมตีผมไม่แน่ใจว่า damage มันแรง ก็คือถ้าเกิดความจำเป็นต้องมี ห้า คะแนนเต็ม ห้า เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆมี สี่ถึงห้า ดาวได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ลองเปิดดูแล้วกันนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนคู Gen หนึ่งนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ใช้แล้วก็ดูดเลือดทั้งทีม เนื่องจากครูหน้าที่หลักคือการยืนให้นานที่สุด ก็ทำมันก็ buff เกราะให้ทีมด้วย มันก็เลยทำให้ตายยากนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะก็ที่มีรู้ก็มีอยู่แค่นี้ เออ แต่ว่ามีมีอีกตัวหนึ่งที่ดีก็คือเป็นในส่วน Ranger ครับ แต่ว่าต้องเป็นธนูรามา ห้า ดาวนะ ถ้าไทเกิลยิงแรงมากครับ แต่ต้องมันต้อง ห้า ดาวจริงๆ ก็เพื่อนๆก็พยายามเลือกเอาแล้วกันประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของคุณอวรัญยูนะครับหมีก็ขออนุญาตมาแชร์ในตรงนี้แล้วกัน มันจะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆที่แบบว่ากำลังเล่นอยู่ บางคนก็ไม่ได้เข้าบอร์ดอะเนาะ ก็ลองไปวิเคราะห์ สรุปตอนนี้ เอ่อ ถ้าแบบเอาไปใช้งานแบบโกงๆเลยก็เป็น Wizard เนี่ยแหละครับ หาสี่ดาวหรือห้าดาว ถ้าเกิดงบน้อยก็สองก็หนึ่งดาวสองดาวก็เล่นได้แล้วนะครับ เสกนี่ยังไม่แน่ใจนะ ส่วน Knight พี วี พี ดีครับห้าดาวเลยถ้าเป็นไปได้นะสี่ดาวหรือห้าดาวก็คือเก่งครับ ครูก็ช่วยทำให้เด้งเลือดแล้วก็สร้างเกราะก็คือหน้าที่ของครูก็อย่างที่บอกอะ่ะเออมันพยายามยืนนานที่สุดครับ ถ้าครูไม่ตายปาร์ตี้ก็ชนะ ต่อไปก็เหลือ damage ถูกไหมครับ ประมาณนี้ ส่วน Ranger ต้องต้องพึ่งธนูรามาห้าดาวให้ได้นะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ คือจริงๆ ตอนนี้มันเพิ่ง gen หนึ่ง gen สองเนี่ยเพื่อนๆจริงๆ ถ้ารอได้ก็รอได้นะครับ มันก็มี gen สาม gen สี่มาเรื่อยๆแหละของพวกนี้ แล้วก็ไม่ใช่มันมันมันไม่สามารถเอาข้อมูลของภาคที่แล้วมาเล่นได้นะ เพราะว่าจริงๆ skill ที่เพื่อนๆบอกว่าเทพใช่ไหมแต่จริงๆ ในภาคเก่า skill มันกากนะ เพราะนั้นเราต้องหาคนลองแล้วหมีก็ไม่ได้เป็นสายเติมด้วยหมีคงลองให้ไม่ได้ด้วยครับ ประมาณนี้ ก็สิอาสักทีหนึ่งอาจารย์โอ้อะไรครับเนี่ยอ่ะเปิดเล่นขำๆเผื่อได้โอ้สามดาว เจ็บแน่นอนนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ